สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการเตรียมน้ำตาลและหัวหอมสำหรับทำยำค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย
มาถึงสิ่งแรกที่เราจะเตรียมกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหอมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอมใหญ่หรือหอมแขกแบบนี้นะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องทำการปอกค่ะ เอาตัวเปลือกออกก่อนนะคะ ตัดหัวตัดท้ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ลอกเอาเปลือกด้านนอกออกนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็หั่นค่ะ หั่นนะคะก็ขึ้นอยู่ตามความชอบค่ะ จะหั่นเล็กหั่นใหญ่ก็ได้นะคะ พอหั่นแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำเกลือค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะคลุกเคล้าค่ะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ แช่เขาไว้ในน้ำเกลือนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ ประมาณสัก 5 นาทีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปล้างให้สะอาดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่ดาก็ได้ทำการล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะนำน้ำค่ะผสมน้ำแข็งนะคะ แช่เขาไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แช่รอบนี้นะคะก็คือแช่ปุ๊บเราก็ไปเตรียมน้ำยำเตรียมเครื่องยำได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราจะใช้ปุ๊บเราก็แค่เอาเขาออกมาจากน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ยำได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเตรียมน้ำตาลกันค่ะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมน้ำตาลค่ะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะทำการเติมเกลือค่ะ ไม่เยอะนะคะ นิดเดียวค่ะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ ละลายน้ำตาลก่อนนะคะ ถ้าใครมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็จะดีเลย น้ำตาลมะพร้าวที่เป็นสีอ่อนๆนะคะ เขาก็จะทำให้รสชาติออกมาไม่หวานมากนะคะ อันนี้พี่ดามีน้ำตาลโตนดนะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ น้ำยำสูตรนี้นะคะ เป็นน้ำยำที่ทำเลียนแบบร้าน After Yum อะค่ะ ร้านยำของเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ ของดุจดิวเนาะ จริงๆพี่ดาก็อยู่ใกล้พัทยาแค่นี้เองนะ แต่พี่ดายังไม่มีเวลาที่จะไปชิมเลยอะค่ะ หวังว่ามีโอกาสก็จะไปอยู่เหมือนกัน โอเคค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือโซดาค่ะ พี่ดาจะใส่โซดาลงไปด้วยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ นะคะ สีของเขาก็จะเริ่มคล้ายๆกันกับของ ร้านดุจดิวแล้ว เสร็จแล้วเราก็ตีค่ะ คนๆๆให้ส่วนผสมทุกอย่างละลาย แล้วก็เข้ากันดีค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะไม่นำน้ำตาลไปเคี่ยวนะคะ ก็จะเป็นสูตรน้ำตาลสดเลยเนาะ ก็ได้น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะนำน้ำตาลนี้นะคะ ไปยำ กับไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นหมูยออะไรก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายำหมูยอค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้พี่ดาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ